ปรากฏการณ์คนไทยคนแรกที่สามารถทำได้ขนาดนี้กับคอนเสิร์ตที่สุด
เอาเริ่มเลยนะ อ่ะเริ่มเลย
ครับก็ ผมว่ามัน มันดีใจครับดีใจแล้วก็หมายถึงว่า ไม่คิดว่ามีจะจะเป็นจะจะจะเอาติดอ่างไหมหมายถึงว่าไม่คิดไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ได้ไปจัดคอนเสิร์ตหรือว่าเอา
<laughs> ตื่นเต้น
Tempo ไปเล่นที่นู่นจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหมายถึงว่า เหมือนเราเราก็เราก็พอจะรู้บ้างหมายถึงว่าการไปจัด คอนเสิร์ตที่จีนอะไรเงี้ยมันมีมันมีกระบวนการหรือว่ามีมีขั้นตอนที่ที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่
อืม
ในไทยมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในในสเกลนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้ว อ่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าหาหนทางกันแบบสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นไปได้จริงๆเลยจริงๆแล้วเราก็เราก็มีการ ยื่นขออนุญาตไปหลายหลายช่องทางหลายหลายวิธีการอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว ก็ทำได้จริงๆ
เออ
สุดท้ายเราก็ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้ที่ได้เอาโชว์ของเราไปที่ประเทศจีนที่หมายถึงว่าเราก็รู้ว่า เรามีแฟนๆอยู่ที่นู่นที่ที่รอ รอดูงานของเรารอดูโชว์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเป็นงานที่ไทยเขาก็ตามมาดูกันมากมายให้การสนับสนุนมากมาย
เออ สามหมื่นห้าพันคนมันใหญ่มากกิน
ครับ
พอเราเห็นแบบแฟนๆเยอะขนาดนั้นนะขึ้นไปแล้วแบบพลังมันขนาดไหน
เออ moment อะไร
เออ
โอ้โหผมว่ามัน มันคือคำว่า กระหึ่มจริงๆอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บเสียงทุกอย่างเสียงเชียร์อะไรเงี้ยมัน
เออ อืม
มันเอ็กโคมันสะท้อนทุกอย่างมันแบบ
เออ
มันทรงพลังไปหมดเลยเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ตอนที่ผมขึ้นไปผมก็
เออ
ต้องแบบทำสมาธิเรียกสติแป๊บนึงก่อนที่เหมือนว่าเราเราจะค่อยๆเหมือนว่าโชว์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปเรื่อยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เริ่มคุ้นชินกับกับสถานการณ์แล้วก็หมายถึงว่าเริ่มเริ่ม
เออ
handle กับมันได้ดีขึ้น
เออ
อ่าฮะมัน
in-ear เป็นไงคะ ได้ยินไหมคะ ในหูเนี่ย <laughs> เอ
in-ear in-ear ดีเลยครับ in-ear ดีเลยเพราะว่าที่นู่นอ่าไม่
อ
ไม่ได้มีการทำอ่าแคทวอล์กเดินออกไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าไม่ได้มี
เออ
delay เยอะแล้วก็หมายถึงว่าระบบ ทุกอย่างที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยดีมากดีมากระบบมอนิเตอร์ระบบ production ต่างๆ
เออ แฟนๆจีนเป็นไงบ้างคะ react อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แฟนจีนก็น่ารักน่ารักผมว่าหมายถึงว่า เนี่ยวันนี้ก็มีแฟนๆจีนมาเลยครับหมายถึงว่าแฟนชาวจีนเขาเป็น เป็นกลุ่มที่ที่เรารู้ว่าเขา เขาคอย support เราอยู่ตลอดแล้วหมายถึงว่าเราก็จะเห็นการ support เขาอยู่ตลอดแม้กระทั่งการการทำอะไรต่างๆการทำโปรเจกต์หรือการที่เขามาหาเราที่นี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าการที่เราได้ไป โชว์ที่นั่น ในแบบที่เราเอาทีมของเราไปทั้งหมดจริงๆเราเอาทีมงานของเราเอาเราเอาโชว์ของเราเราคอนเสิร์ตของเรายกไปที่นั่นได้จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ผมดีใจที่ผมในมุมนึงผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้ ทำให้พวกเขาด้วย
เพลงไทยกระหึ่มที่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คนร้องเพลงไทยได้เต็มเลย
ครับ
เป็นไงบ้างบิวกิ้นวินาทีนั้นที่ได้ยินเสียงทุกคนร้องตามได้หมดที่ซ้อม
โอ้โหผมแบบ เขาร้องเพลงไทยเหมือน
เพลงเขา
เหมือนคนไทยเลยอะครับ
เออ
หมายถึงว่าร้องร้องดังร้องชัดแล้วหมายถึงว่าเขาเขาฟังเพลงเราจริงๆแล้วเขาร้องได้ทุกท่อนในแบบหลายๆเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความ เป็นความภูมิใจมั้งที่หมายถึงว่าอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าหมายถึงว่าเราทำงานของเราในในในบริบทของความเป็นไทยเล่าเรื่องในมุมมองของคนไทยในภาษาไทยในวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เข้าไป ถึงความรู้สึกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยถึงขั้นที่เขาเป็นแฟนเพลงเขาชื่นชอบกับงานชื่นชอบเพลงของเราอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบ ร้องมันออกมาแสดงออกมากับผ่านการร้องเพลงนั้นตอนที่เราไปอะไรเงี้ยผมว่ามัน มันทรงพลังมันทรงพลังมาก
เหมือนเราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาที่แบบอยากจะฝึกร้องภาษาไทยเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอบคุณมากก็เป็นแรงบันดาลใจของผมเหมือนกัน
เออ เรียกว่าคนไทยคนแรกของจริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออ มันเขินไหมถ้าคนพูดคำเนี้ย
เขิน
คนไทยคนแรกอ่ะเธอ
เขินเขินเขินฮะ
เออ คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ในจีนขนาดนี้
ขอบคุณมากครับ
เออเออ
กับกับโชว์ที่นั่นที่โดนแซวบ่อยเยอะมากเรื่องเต้น
เออ เออ
ครับ
ยังไงอะตีลังกงตีลังกายังไงกัน
ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ
ก็เป็นเป็นเรียกว่า มันมันสนุกอ่ะมันสนุกมากอะไรเงี้ยพอแบบคนพลังงานมันดีมากๆมันก็เหมือนกับว่า
เออ
ก็ทำไปเองโดยที่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรแบบจังหวะนั้นมันแบบอยากจะอะไรมันก็แบบมันก็
เออ
ไป
รั่วๆมั่วๆซั่วๆไป
เออ แล้วโชว์ได้ไหมคะตอนเนี้ย
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับมันต้องแบบเป็น feeling เป็น feeling
อ่า
เออ มันไม่ได้บูทเนาะ
ใช
เออ
่
กับกับเบื้องหลังความสำเร็จอย่างเงี้ยมันวิ่งกินต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้
ก็จริงๆผมว่า มันก็ต้องผ่านการคิด อีกชั้นหนึ่งอะครับหมายถึงว่าการที่เราจะเอาโชว์ของเราไป ไปเล่นที่นู่นอะไรเงี้ยคิดในมุมมองของการที่เอ๊ะเราจะควบคุมอะไรได้บ้างควบคุมอะไรไม่ได้บ้างแล้วเราจะเราจะสื่อสารงานของเราออกไปยังไงเพราะว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ที่ที่เป็นเป็นเป็นคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคย ทำงานทำโชว์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่ แฟนๆทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ยังมีอีกหลายเมืองที่จะต้องไป
ก็ยังมีอีกหลายเมืองยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมยังมีอีกหลายเมืองยังมีบัตรอยู่ครับ
เป็นไงกับเมืองต่อต่อไปต่อไปเรามีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างเมืองนี้มัน
อืม
success แล้วประสบความสำเร็จมากเลย
ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะหมายถึงว่าถึงแบบ ถึงจะทำโชว์แล้วเล่นโชว์เดิมมีมี part ที่มันเป็นโชว์ใหม่อะไรเงี้ยต่อให้เป็นโชว์เดิมผมก็ ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรายัง
เออ
เรายังใช้ใจของเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆให้กับโชว์ของเราตลอด
Energy มันใหม่ทุกครั้งไหมเวลาที่เล่นแต่ละเมืองแต่ละที่ที่เราไปอะไร
ใหม่นะผมว่าหมายถึงว่า เราในฐานะของคนร้องหรือว่าคนที่ perform อะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศรอบนอกมันมันก็ส่งผลกับกับกับเราเหมือนกันว่าหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็น give and take อะครับเรารับอะไรมาเราก็ส่งอะไรแบบอย่างนั้นกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะก่อนอันนี้แซวหน่อยก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณไม่กล้าเป็นหรอก global star
อ่าตอนนี้
ฮะ
ใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่าเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
อ่
อีกแล้วเห
ใครอีก
า
รอ
คนนึงอ่ะเขาของจริง
เออ
อ่า
ผมยังแค่แบบไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้าง
เออ
ระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โหหลายประเทศหลายเมือง
คนนู้นคนคนนู้นนี่ใครเนี่ย
คนคนคน
คน
ฮะ
เออ
นี้ใคร
ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมีมันกฎหมายไม่
เออ
แต่แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่า
ได้ฮะ ชื่อย่อพอพานพอ
อ่า
เออ
พาน เออ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่ากลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เออกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
เขาแซวว่าเราไปจีนกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยผมจำเขาได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาโด่งดังไงพี่
เอ
อ่า
เขาเป็น global star เราจำเขาไม่ได้ได้ยังไง
อ อ่ะแล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
เราอ่ะ
ผมก็เป็นต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแบบทำงานไป
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่า
ก็ทำงานที่มีความสุขไปครับไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบ
อ่าอ่า
เท้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ากลับมาต้องเรียกท่านกินแล้ว
โอ้โห
เออ
ไม่เคยเลยนะฮะบอกว่าเรียกผมหน่อยก็ดีนะฮะ
เออสามหมื่นห้าพันคนก็คือไม่ขิงไม่
อ่า ไม่
ไม่
ขิง
จริง
ไม่ขิงไม่ขิงเราแบบเราก็รู้สึกว่าพอผ่านไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมยังยังแบบคอยหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็งานเหมือนเดิม
ตอนนั้นตอนที่เราอยู่ที่นู่นคิดถึงเขาไหมคิดเพราะเราเคยเอออาจจะอยู่ในโชว์บนเวทีด้วยกันบ่อยๆอ่า
เขาก็เขาก็วิดีโอคอลมานะเขาวิดีโอคอลมาให้กำลังใจเลยหมายถึงว่าเขาแล้วก็ทีมงานของเขาทุกคนเลยอ่าทีมผู้จัดการทีมอ่าช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าก็มีมีมีการโทรมาแล้วก็มาคุยมาถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเลย
เออ อืม
แต่เมื่อคืนก็มีภาพออกมานะก้าวไก่เวอร์ชันพิเศษ
อ๋อ
เป็นยังไงนะตอนนั้น
เขาเขาเขาแกล้งผมไง
ก็แค่อ่า
คือผมเดินมาแล้วผมจะไปนั่งแล้วเขาก็เอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง
อ่า
เออ
ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขาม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 าแกล้งผมอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันก็เลยเป็น
เขาแหละเขาเริ่ม
อ่าก็กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่วโซเชียลอ่า
เขาแหละ เขาแหละอยากใกล้ชิดผมไง
เอ
อ่า
เขาอะ เขาแหละ
อ
ก็จะคิดถึงไงเราไปไหนมา
เออมันก็เลยเป็นแบบ
ผมก็ว่างั้นแหละพี่หนุ่ม
มันเลย
อ่า
ให้เขามาตอบเองแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเออ เออ มันเลยเป็นแบบก้าวไก่ก้าวไก่
ก้าวก่าย
เออก้าวไก่ของจริง
เสนอตัวจะก้าวก่ายเออ
อ่า ขายของนะคะเออ
หลานม่าจะเข้าหนึ่งเมษายนนี้แล้ว
หลันมากหลันมาก
ครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
หนึ่งเมษายนรอบที่เมียนเมษายน
ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมว่าจริงๆผมเป็นเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นปีๆอะครับแล้วก็หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า มันจะถึงวันที่แบบมันจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วในวันที่ทุกคนจะได้เห็นคนอื่นอ่าทุกๆคนจะได้เห็นงานชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นงานที่หมายถึงว่า โอ้ผมใช้พลังกายพลังใจแล้วหมายถึงว่าทีมงานทุกๆคนด้วยก็เต็มที่กับงานงานนี้มากๆแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็ภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอีกงานหนึ่งตื่นเต้นมาก
หลายคนเห็นภาพที่ประเทศจีนว่าคนเยอะขนาดนั้นหลายคนมองเห็นความสำเร็จของเรื่องนี้ว่าถ้ามันถ้าเรื่องนี้ไปที่ประเทศจีนมันอาจจะเป็นจุดที่ทำรายได้ได้ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้
ก็ผมว่ามันมันอาจจะมี เรื่อง รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วทางทาง จี ดี เอช ผมว่าเขาก็พยายาม พยายามจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดนะหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่แค่ประเทศจีนหมายถึงว่าทุกๆทุกๆที่ที่เขาสามารถไปได้อะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อยากจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแต่หมายถึงว่าผมก็ ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่าอ่ามันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นไปได้ผมว่า ทาง จี ดี เอช ก็เอาไปแน่นอนครับ
อืม
มันจะเป็นกลายเป็นซอฟต์หนังเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของไทยเหมือนกันที่เราใช่ไหม
ก็หวังถ้าถ้าเป็นไปได้ก็จะดีใจมากครับ
เออ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอับคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คร บขอบคุณนะคะกินค่ะ
นิดนึง